ไม่เลยครับหมอบอกว่าไม่ใช่เลยนั่นคือเป็นข่าวลือที่ออกไปจริงๆแล้วพี่เอกก็แค่เชื้อมะเร็งกระจายตามร่างกายแต่ไม่ได้ถึงกับเป็นมะเร็งที่สมองไม่ใช่เลย
ที่ปอด อ่า อ๋อ
ณตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยเรื่อยๆตามลำดับตามระดับตลอด
คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ครับได้จะได้กระจ่างกันสักสักทีหนึ่งนะครับว่าต่างคนก็ต่างพูดกันไปพูดกันมาเลยไม่รู้ว่าเรื่องจริงคือเป็นยังไง
เออ ไม่ไม่เราต้องต้องย้อนกลับไปเรื่องข่าวที่ออกมาก่อนว่าว่า มะเร็งสมองนะฮะ ว่าจะขึ้นสมองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ข่าวมานะทำให้ทุกคนเนี่ยที่เป็น
เป็นห่วงเป็นใย
เอฟซีของพี่เอกสรพงษ์เนี่ย
ตกใจ
เขาจะเข้าใจผิดว่าว่าพี่เอกเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพี่เอกเริ่มแรกเลยตอนแรกที่ผมไปเยี่ยมตอนประมาณสักห้าปีที่แล้วเนี่ยเป็นมะเร็งที่ปอด
ปอดไม่ใช่ลำไส้นะไม่ใช่ลำไส้อ่า
นะครับที่ปอด ที่ปอดที่ปอดครับแล้วก็พี่เอกก็ตัดไปประมาณสัก สี่ห้านิ้วมั้ง
เจาะเจาะปอดเอาไปตรวจ
ตัด แล้วก็เป็นเพราะเป็นเป็นเชื้อมะเร็งก็ตัดออกไปนะครับตัดออกไปจากนั้นประมาณสัก
อืม
ห้าหกปีที่แล้วตัดไปที่ปอดด้านซ้ายนะปอดด้านซ้าย
ครับ
แล้วก็รักษาตามอาการมาตลอดจนกระทั่งพี่เอกนี่แข็งแรงดีก็กลับไปถ่ายหลวงตาถ่ายนู่นถ่ายนี่มาก็ทำงาน
ก็ทำงานได้ปกติ
ปกติจนกระทั่งมามาปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วอาการของพี่เอกเนี่ย มันก็กลับมาอีกทีหนึ่ง นะแล้วก็ผมได้ผมทราบข่าวเพราะว่า ภรรยาของของของพี่เอกเนี่ยโทรบอกว่าตอนนี้พี่เอกไม่สบาย ผมก็พากันไปเยี่ยมมีก็คุณเอกพันธ์ไปด้วยผมไปด้วยก็นั่ง ก็คุยกันนะปีที่แล้วนะประมาณมีนาประมาณกุมภามีนาประมาณนั้น
อ่ามีนา
ก็ พี่เอกก็ตอนนั้นเริ่มเริ่มรู้สึกแล้วผมรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงของพี่เอกคือนะลักษณะตอนนั้นคือพี่เอกจำผมผมได้ไหม
ผอมลง
มองหน้า แล้วนึกออก
แล้วไม่ก็จะถามเดือนก่อนอามองหน้าเสร็จแล้วก็ถามว่าใคร
ใคร
อ่าเดือนบอกว่าอ้าวพี่บินไงพี่บินเอกพันธ์
เราก็จำได้
แล้วถึงจำได้ต้องย้ำนิดนึง
แล้วก็ พอจำได้ปุ๊บคนนี้ก็โอ้โหเรื่องราวเก่าๆพี่เอกรู้จำหมดเลยใครเป็นอย่างไรยังไง
อ่าคือ
เคยคุยกันเพราะผมเนี่ยชื่อบินบรรลือฤทธิ์เนี่ยเพราะพี่เอกเนี่ยมีส่วนที่ ให้เราชื่อชื่อบินบรรลือฤทธิ์
ผลักดันผลักดันอ่า
ชื่อบินบรรลือฤทธิ์เลยตอนนั้นพี่คมถามว่าเนี่ยคนเนี้ยเขาชื่อชื่อท็อปบรรลือฤทธิ์ชื่อจริง
ใช่ อ่า
พี่เอกจะให้ตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ยเขาพี่พี่คมจะปั้น
อ่า
พี่เอกบอกว่า เอาใช้ชื่อผมเลยเพราะผมในหนังเรื่องข้ามากับพระชื่อบินบารมี
อ่า
เนี่ยตั้งชื่อว่าบินบรรลือฤทธิ์เลยนั่นแหละชื่อผมที่มาจากพี่เอกที่บอกนี่เลย
อ่า
และจากนั้นมาเนี่ยโอเค เราก็ไปเยี่ยมวันนั้นก็ดูแล้วพี่เอกเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ว่าไม่ค่อยแข็งแรง
ช่วงนั้นที่กลับมามันเป็นมะเร็งอะไรครับพี่บิน
นะครับ ก็เป็นมะเร็งก็ที่เดิมนะฮะ
ไม่ได้ปอดกลับมากลับมากลับมากำเริบกลับมากำเริบอืม
ก็ปอด กำเริบนิดนึง แล้วก็มีเชื้อบ้างที่กระจาย ไปกระจายตามร่างกายนะครับเราก็รู้สึกว่าอ่าเดือนเขาบอกไม่เป็นไรตอนนี้กำลังกำลังเรื่องเรื่องยาให้ยาอยู่ระงับในสิ่งที่ที่ตรงนั้นไป
อ่า
ไม่ให้ลาม
ใช่ต้องใช้เวลาก็คือ เนี่ยประมาณมีนาตอนนี้ก็ประมาณก็ก็จะปีแล้วนี่ฮะก็ก็การมันก็ ทรง ดูแลแล้วก็แกก็อยู่อย่างเงี้ย
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นตลอด
ดูแลตามอาการ
ดีขึ้นครับดีขึ้น
ดูดูแล แต่ที่มาเข้าโรงพยาบาลเมื่อวันที่เก้า
ค่ะที่ผ่านมา
เก้ากุมภาที่ผ่านมา
กุมภาที่ผ่านมาถึงเข้าเข้า ไอซียู กับอ่าฉุกเฉินเพราะว่า พี่เอกไปทานกล้วยน้ำว้า มีคนมาฝากมาให้ว่าพี่เอกนี่อยากทานเพราะพี่เอกไม่ได้ทานก็มีคนเอากล้วยน้ำว้าฝากให้พี่เอกพี่เอกก็ทานแต่ไม่ได้กลืน
อืม
ก็เก็บไว้ที่บริเวณแบบเหมือนคนป่วยกินอะไรก็เก็บไว้ที่แก้มกระพุ้งแก้ม แล้วก็พอลืมลืมนึกนึกขึ้นได้ก็กลืน จังหวะกลืนนั่นแหละครับแล้วก็ดื่มน้ำมาด้วยสำลัก กล้วยก็เข้าไปในหลอดในหลอดลม
สำลัก
ทำให้พี่เอกเนี่ยอาการ คือน้องเดือนก็ตกใจ
หายใจไม่ออก
ตกใจแบบ
อืม
ตอนนั้นเข้า ไอซียู เอ่อเข้าช่องฉุกเฉิน
ไม่ ห้องฉุกเฉิน
ฉุกเฉินของโรงพยาบาล อ่าน่าจะพูดได้แหละบำรุงราษฎร์นะ บำรุงราษฎร์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วบำรุงราษฎร์ก็รีบจัดการทำโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างจนได้พี่เอกเนี่ยโอเค ดีขึ้นตามลำดับนะตอนนี้ก็อยู่ในห้อง ไอซียู นะครับแต่ที่เราเข้าไปเยี่ยมเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย หน้าพี่เอก ดีกว่าครั้งที่เราไปเยี่ยมอีก สดใสมากแต่หน้าตอนนั้นเนี่ยพี่เอกเนี่ย มีอาการคือเหมือนว่าหมอบอกว่ายังมีการไอถ้าพูดแล้วจะไอแล้วจะสำลักก็เลยต้องให้ยานอนหลับตลอดนะครับพอเราเข้าไปก็พี่เอกก็นอนหลับอยู่
ยานอนหลับ เอาแล้วมีมีหลายคนที่ข่าวออกไปว่าเป็นมะเร็งสมองสมองอะไรอย่างนี้ฮะมันคือยังไงทำให้ประชาชนหรือว่าแฟนๆหนังแฟนๆละครของคุณสรพงษ์ชาตรีเนี่ยตกใจกันมากเพราะว่าถ้าเกิดว่า ถึงสมองแล้วเนี่ยมันเป็นอาการที่หนักนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่เลยครับหมอบอกว่าไม่ใช่เลยนั่นคือเป็นข่าวลือที่ออกไปจริงๆแล้วพี่เอกก็แค่เชื้อมะเร็งกระจายตามร่างกายแต่ไม่ได้ถึงกับเป็นมะเร็งที่สมองไม่ใช่เลย
ที่ปอด อ่า อ๋อ
ณตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยเรื่อยๆตามลำดับตามระดับตลอด
ที่จริงแล้วถ้าเกิดเขาไม่สำลักอาหารเนี่ยนะครับ
ก็ ก็บอกเหมือน
ก็อยู่ที่บ้านเหมือนรักษา
สีบ้าน
ยาอะไรต่างๆอยู่ที่บ้านพี่เอกก็ดีวันดีคืนน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ครับ เพิ่มขึ้น
นะครับ แล้วก็หน้าตาก็สดใสนะฮะสดใสที่เราไปเห็นก็อุ้ยโอ้โหนี่คนอายุเจ็ดสิบสาม
สดใสครับ
ใสมากนะครับก็
หน้าตาใสกับพวกเราอีก
ใช่ฮะใสมากแล้วก็
<laughs> หน้าตาหน้าตารอเลย
ทางคุณเดือนนะฮะทางคุณเดือนเขาบอกว่าพี่เอกเนี่ย ถ้าเกิดเราอยู่ที่บ้านถ้าเกิดไม่สำลักอาหารก็สามารถที่จะ เดินอะไรเหินได้อะไรได้ก็
เหินไม่ได้เดินได้อย่างเดียว
เดินได้ฮะเดินได้แล้วก็มีคนประคับประคองอาจจะลงบันไดมานิดหน่อยนะครับก็
พูดได้นะจำได้อะไรได้หมดอ่ะ
ใช่อยากจะให้แฟนๆของคุณสรพงษ์ชาตรีนะครับพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับ อย่าได้วิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งที่สมองนะครับจริงๆแล้ว ไม่มีเรื่องมะเร็งในสมองนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่เอกเป็นที่ปอดนะครับแต่ก็อาจกระจายไปนิดหน่อยไปที่อื่นแต่ยังรักษาตามอาการอยู่นะครับก็ขอให้ทุกคน
ไม่มี
เบาใจแล้วก็คลายกังวลได้เลยนะครับผม
แล้ววันนี้เนี่ยไปเยี่ยมนะก็เอาเครื่องช่วยหายใจออกแล้วด้วย
ใช่ครับ
นะ เอาเครื่องช่วยหายใจออกแล้วปกติเอ่อตอนที่เขาลงใหม่ๆเนี่ยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพราะว่ามันสำลักแบบอย่างแรงอ่ะแล้วทำให้พี่เอกเนี่ยมันเกิดเหมือนกับมีสโตรกด้วยมันก็เลยทำให้แบบ
เครื่องช่วย ครับ ครับ
อาการมันจะหนักแล้วตอนนี้โอเคจากวันที่เก้าถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบสิบวัน
เกือบสิบวัน
นะก็โอเคดีขึ้นตามปกติเดี๋ยวอีกไม่เกินสักสามสามวันถ้าคุณหมอดูอาการแล้วกลับมาปกติเหมือนเดิมก็คงจะกลับบ้านนะไม่มีอะไรครับผมคือมีส่วนเรื่องที่ผมบอกอะเรื่องมะเร็งที่ที่ปอด
นะครับ ดีขึ้น ใช่ครับ นะครับ
แล้วมันก็ อาจจะทำให้ภาวะ ในร่างกายที่มันไม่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 ปกติมันก็ทำให้พี่เอกเนี่ยอาจจะจำได้แต่ช้าหน่อยหรือจะพูดอะไรมันต้องนึกหน่อยจะต้องอะไรหน่อยช้ากว่าคนปกติประมาณ สามถึงห้าวินาที
ยายาที่พี่เอกในการรักษามะเร็งเนี่ยนะฮะยาเนี่ยอาจจะมีส่วนทำให้รู้สึกว่าเบลอเบลอ
เบอร์เบอร์แล้วช้าจะพูดอะไรช้า
เบลอเบลอและช้านิดหนึ่งนะครับกว่าจะทำอะไรหรือจะนึกอะไรจะจำใครเนี่ยต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับมันเป็นตัวยาที่พี่เอกก็ต้องรับประทานทุกวันเพื่อรักษามะเร็งนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้แต่จริงๆหมอคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดมะเร็งที่สมองเนี่ย ถ้าเกิดเป็นจริงๆขึ้นมาเนี่ย ไม่เกินหนึ่งเดือน ไม่เกินหนึ่งเดือนครับถ้ามะเร็งสมองนะถ้าสมองจริงๆเนี่ย น่าจะ ไปแล้วนะครับแต่ทีนี้ถามว่ามีไหมมะเร็งเนี่ยมันกระจายไปทั่ว มันอาจจะมีส่วนน้อยมากนะส่วนน้อยมากที่จะอาจจะเข้าไปตามร่างกายอะไรต่างๆแต่หนักๆเลยอ่ะที่โฟกัสเลยจริงๆก็คือที่ปอดที่ปอดนะครับที่ปอดแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ
เพราะพี่เอกรู้ตัวนะก็ถึงถอนออกจากจากละครนะบอกว่าโอเคผม
อืม
ผมรู้สึกว่ามันจะช้ากว่าคนอื่นนะพอเราจะนึกอะไรแล้วพี่เอกต้องเขาเลยไม่เล่นน่ะก็คือถอนตัวออกมาเอง
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็จะรู้ตัวไงว่าโอเคอาจจะถ้าถ้าเล่นไปหรือรับงานอะไรใครแล้วมาทำให้งานเขาเสียหรือว่างานล่าช้าพี่เอกก็ก็ก็จะไม่ทำเรื่องระยะเนี่ยผมผมไม่สามารถพูดได้ว่าระยะเท่าไหร่ตั้งแต่ที่ไปเยี่ยมมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับผม
ก็ดูรู้สึกว่าเหมือนกับ ปกตินะ เป็นมะเร็งเมื่อหกปีที่แล้ว แล้วผมก็ไปเยี่ยมเมื่อปีที่แล้วตอนนั้นที่เป็นมะเร็งหกปีที่แล้วผมก็ไปเยี่ยมตอนที่พี่เอกผ่าตัดเอาเอาเอาเนื้อร้ายจากปอดออกไป หกปีผมก็ไปเยี่ยมมาแล้วพี่เอกก็บ่นว่าเจ็บโอเคเดี๋ยวคิดว่ากลับมาทำงานได้แล้วก็กลับมาทำงานได้ แล้วก็เมื่อปีเอ่อหก
ปีที่แล้ว
หกสี่ต้นหกสี่ ก็ก็ อย่างที่บอกนะฮะถ้าจะพูดถึงระยะที่เท่าไหร่ถ้าผมคิดว่าน่าจะประมาณที่สองเองนะสอง
สอง
สองอ่ะเพราะรู้ก่อนเนี่ยเลยต้องตัดนั้นออกไปถ้าเกิดไม่รู้หรือว่ามันหนักเลยเนี่ยผมว่าโอ้โหน่าจะ
สองสองสาม
น่าจะอันตรายแต่นี่รู้ก่อนแล้วก็ตัดไปก็ผมว่าน่าจะประมาณระยะหนึ่งสอง
คือพี่พี่เขาโชคดีมียาดีนะฮะมียาดีที่ รักษาเฉพาะจุด นะครับรักษาเฉพาะจุดได้เลยนะครับคุณเดือน ภรรยาบอกว่า ตอนเนี้ย ถ้าเกิดยาตอนนี้ ต้องหาหมอทุกเดือนนะฮะต้องมาต้องมาทำอะไรทุกเดือนทุกเดือนไม่รู้ครับถ้าครบโดสแล้วเนี่ย พี่เอกน่าจะกลับมาปกติเหมือนเดิมได้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเข็มนึงเท่าไหร่นะเห็นคุณเดือนบอก
แสนแปด
แสนแปดฮะ
ก็คือค่ายาก็คือหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ต่อต่อต่อครั้งหนึ่งที่มาที่ฉีด
ต่อต่อเข็มที่ฉีด ที่ฉีดตอนนี้ฉีดไปประมาณสี่ห้าเข็มแล้ว
นะครับแต่ก็โอเคนะครับเพราะว่ากำลังใจของทุกๆคนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ
เอาเป็นว่าคุณเดือนภรรยาของพี่เอกสรพงศ์ก็ขอฝากเราสองคนกล่าวขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เป็นห่วงพี่เอกสรพงศ์คิดว่าถ้าตามแผนที่ที่รักษานะอีกไม่เกินห้าวันหรือหนึ่งอาทิตย์เนี่ย พี่เอกสามารถกลับบ้านได้